1 2 3 กราบสวัสดีอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ตอนนี้เรามาอีกแล้ว สรุปเนื้อหาวิชาการตลาดบทที่ 5 จ้าวันนี้มีแบบกิฟองกิฟเอยกลอยใจให้เกียรติน้องจิ้งจกบนหัวด้วยระดับหนึ่งนะคะ เรามาเริ่มกันกับเนื้อหาเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ วิชาการตลาดของเราบทที่ 5 นี้นะคะ พูดถึงเรื่องส่วนผสมทางการตลาดค่ะ หรือว่า Marketing Mix นั่นเองค่ะ ก็คือจะมีองค์ประกอบ 4P ด้วยกันนะคะ P แรกก็คือ Product หรือว่าผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบสินค้าและบริการหรือว่าแบบแนวความคิดบุคคลองค์กรแล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ซึ่งแบบว่าแต่ละอย่างก็จะแบบจัดหามาเพื่อแบบตอบสนองความต้องการของลูกค้าใดๆกลอยใจอะไรประมาณนั้นนะคะ P ที่ 2 ของเราก็คือ price ราคานั่นเองค่ะ ซึ่งสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้ราคานะคะ ที่ผู้บริโภคเนี่ยสามารถแบบว่าเข้าถึงได้แล้วก็ยินดีที่จะซื้อยินดีที่จะแบบ เอาสินค้านั้นมาเป็นของเราอะไรอย่างนั้น P ที่ 3 ของเรานะคะก็คือ place นะคะ หรือว่าช่องทางการจัดจำหน่ายของเรานั่นเองนะคะ ก็คือแบบว่าทำอย่างไรก็ได้ให้สินค้าและบริการของเราเนี่ยเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายที่สุดนะคะ อะไรประมาณนั้นเลย แล้วก็ P สุดท้าย P ที่ 4 ของเราก็คือโปรโมชั่นนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าพูดง่ายๆมันก็คือการโฆษณานั่นแหละโฆษณาว่าแบบว่าเอาเรามีสินค้านี้นะมาซื้อสินค้านี้ของฉันสิซึ่งทั้ง 4P นี้นะคะมันต้องควรมีความสอดคล้องกันด้วย เพราะว่าแบบว่าสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าค่ะ เพราะว่าแบบว่าถ้าไม่สอดคล้องกันปุ๊บเนี่ยอาจจะทำให้แผนงานทางการตลาดเนี่ยล้มเหลวได้นะคะ มาต่อกันที่หัวข้อที่ 2 กันเลยนะคะ ก็คือกลยุทธ์ทางผลิตภัณฑ์นั่นเอง ซึ่งนักการตลาดเนี่ยได้กำหนดความหมายของผลิตภัณฑ์ไว้ว่าเป็นสิ่งที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะคะ ซึ่งอาจจะจับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้ก็ได้ รวมถึงองค์ประกอบอื่นด้วย เช่นแบบว่าตายี่ห้อคุณภาพสีต่างๆ นานาอะไรอย่างนั้นนะคะ ซึ่งประเภทของผลิตภัณฑ์เนี่ยมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันค่ะหนึ่งก็คือจะเป็นแบบว่าผลิตภัณฑ์เพื่อผู้บริโภคนะคะ ก็คือแบบว่าจะเป็นสินค้าที่ผู้บริโภคเนี่ยซื้อแบบใช้สอยส่วนตัวอะไรประมาณนั้น ผู้ผลิตภัณฑ์เพื่อผู้บริโภคเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทอีกเหมือนเดิม ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบว่า สะดวกซื้ออะไรต่างๆ นานา เช่นแบบว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในชีวิตประจำวันมีราคาต่ำแล้วก็แบบว่ามีความถี่ในการซื้อสูงก็คือซื้อบ่อยอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็คือไม่ต้องมีความพยายามในการตัดสินใจซื้อเยอะ เช่นแบบผงซักฟอก ขนมนมเนยต่างๆ อะไรอย่างนี้ ส่วนที่ 2 ก็คือผลิตภัณฑ์เลือกซื้อนะคะ ก็คือต้องใช้ความพยายามในการตัดสินใจซื้อนิดนึงในการเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ประเภทเดียวกันกับแบรนด์ยี่ห้ออื่น เช่นโทรทัศน์ค่ะ หรือว่าแบบตู้เย็นรถยนต์อะไรแบบนี้แบรนด์ไหนดีกว่าอะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะคะ แล้วก็ 3 ก็คือผลิตภัณฑ์ที่เจาะจงซื้อก็คือผู้บริโภคเนี่ยต้องยอมรับในความแตกต่างของผลิตนั้นๆ ในยี่ห้ออื่นๆด้วย เช่นแบบว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นแบรนด์ที่แบบ ดังๆอยู่แล้วที่แบบว่าแพงฉันก็ซื้อเพราะว่ามันแบบมันแบรนด์อะค่ะก็แบบเป็นพวกแบบหลุยส์วิตตอง Dior Balenciaga อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ยกตัวอย่างมาเฉยๆเนาะแล้วก็4ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ไม่ต้องตระหนักซื้อก็คือ อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้บริโภคเนี่ยไม่ทราบเลยนะคะว่าแบบมีอยู่ในตลาดด้วยเช่นแบบรถยนต์ไฟฟ้าคอมพิวเตอร์ที่ผ่านการสั่งการด้วยเสียงได้อะไรแบบนี้หรืออาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบว่ามีอยู่แล้วแต่ว่าผู้บริโภคเนี่ยไม่เคยมีความต้องการที่จะซื้อก็คือแบบพวกโลงศพอะไรอย่างนี้โช้คอัพรถยนต์ก็คงไม่มีใครอยากซื้อโลงศพหรอกเนาะซึ่งผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยจะกระตุ้นความต้องการของผู้ซื้อเนี่ยได้ยากนะคะการแบ่งประเภทอะไรอย่างนี้นะคะจะแบ่งจากพฤติกรรมของ ผู้บริโภคเป็นส่วนใหญ่นะคะที่แบบว่า4ข้อที่กล่าวมาข้างต้นเป็นการแบ่งจากพฤติกรรมของผู้บริโภคอะไรอย่างนั้นเลย ประเภทที่2ของผลิตภัณฑ์ก็คือ ผลิตภัณฑ์เพื่อธุรกิจก็คือเหมือนซื้อไปขายต่อแล้วก็ซื้อไปเพื่อทำใหม่ให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นวัตถุดิบวัตถุส่วนผสมนั่นแหละ มาพูดถึงมี5ประเภทนะคะจะมี5ประเภทก็คือ1เลยที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือวัตถุดิบนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบว่า ใช้ในเป็นส่วนผสมหลักในการทำผลิตภัณฑ์ใหม่เช่นพวกแบบน้ำตาลนมเนยผลไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ข้อที่2ก็คือชิ้นส่วนหรือวัสดุประกอบนะคะจะเป็นวัสดุที่ผ่านการแปรรูปให้อยู่ในวัสดุสำเร็จรูปเช่นพวกแบบน็อตตะปูอะไรอย่างนี้ที่เป็นแบบงานช่างส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ข้อที่3ก็คือเครื่องจักรแล้วก็อุปกรณ์ติดตั้งนะคะซึ่งเครื่องจักรในการผลิตเนี่ยเช่นแบบว่า เครื่องจักรในการทอผ้าในโรงงานทอผ้าอะไรอย่างเงี้ยอันที่4ก็คือวัสดุใช้สอยนะคะคือวัสดุที่ใช้สอยในสถานประกอบการทั่วไปเลยกระดาษแม็กลวดเย็บกระดาษลวดเย็บกระดาษกับแม็กก็เป็นอันเดียวกันเนาะจะพูดซ้ำทำไม <laughs> นั่นสิคะ มาถึงหัวข้อที่3กันนะคะก็คือกลยุทธ์ส่วนผสมผลิตภัณฑ์นะคะซึ่ง สิ่งสำคัญที่นักการตลาดควรตระหนักเลยนะคะก็คือแผนงานแล้วก็กลยุทธ์ส่วนผสมผลิตภัณฑ์เพราะว่ากลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพเนี่ยจะสามารถลดค่าใช้จ่ายทางการตลาดแล้วก็เพิ่มกำไรได้นั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนผสมผลิตภัณฑ์นะคะจะหมายถึงกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่องค์กรเนี่ยเสนอสู่ตลาดนะคะสามารถจำแนกประเภทและก็เกณฑ์การกำหนดผลิตภัณฑ์ได้ก็คือ1ก็คือเป็นสายผลิตภัณฑ์นะคะก็คือสายผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่องค์กรจัดกลุ่มไว้เช่นกลุ่มอาหารผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดกลุ่มที่ใช้ อะไรอย่างนี้กลุ่มเครื่องดื่มต่างๆนานานะคะซึ่งอาจจะแบ่งตามลักษณะของผู้บริโภคเช่นผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงผู้ชายต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หรือจะแบ่งตามที่จะจำหน่ายก็ได้เช่นเป็นการขายตรงอันนี้ขายในห้างนะอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ต่อมาค่ะอย่างที่2ก็คือหน่วยผลิตภัณฑ์จะเป็นหน่วยย่อยที่สุดในผลิตภัณฑ์ที่มีความแตกต่างกันนะคะเช่นแบบว่า น้ำปลาเนี่ยน้ำปลาตาปลาหมึกดีกว่าอะง่ายดีน้ำปลาตาปลาหมึกเนี่ยมี3ขนาดก็คือเป็นแกลลอน เป็น750 ซีซีเป็น250 ซีซีเช่นซึ่งแกลลอนแล้วก็แบ่งเป็นซีซีอีก2 ซีซีเนี่ยมันคือหน่วยของผลิตภัณฑ์ก็คือหน่วยย่อยเล็กๆน้อยๆของน้องนั่นเองนะคะแล้วก็ข้อที่3ความกว้างของส่วนผสมผลิตภัณฑ์นะคะจะหมายถึงแบบว่าจำนวนสายผลิตผลิตภัณฑ์นั้นๆเช่น บริษัทหนึ่งเนี่ยมีผลิตภัณฑ์6สายความกว้างก็เท่ากับ6เหมือนกันตรงนี้จะเป็นอย่างนี้นะคะข้อที่4นะคะก็คือความยาวของผลิตภัณฑ์ค่ะก็คือจำนวนยี่ห้อในแต่ละสายผลิตก็คือสายผลิตมี6สายแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็ยี่ห้อในสายผลิตนั่นอีกคือความยาวนะคะ <laughs> แล้วก็ความลึกของผลิตภัณฑ์ก็คือจำนวนผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่แตกต่างกันในสายผลิตก็คือ ความกว้างก็คือมี6สายใช่ปะความกว้างเท่ากับ6ก็คือมีสายผลิต6สายความยาวก็มีไอ้นั่นอีกความยาวก็ที่เป็นยี่ห้อของแต่ละสายอะสมมุติเป็นข้าวแล้วก็เป็นยี่ห้อของข้าวอ่ะนั่นคือความยาวนะคะส่วนความลึกก็คือย่อยในยี่ห้อข้าวอีกทีนึง อะไรประมาณนั้นนะคะมันจะเป็นส่วนย่อยส่วนย่อยส่วนย่อยแล้วก็ส่วนย่อยนะคะข้อที่6ข้อสุดท้ายของเรานะคะก็คือความสอดคล้องกันของส่วนผสมผลิตภัณฑ์ค่ะซึ่ง ความคล้ายกันของสายผลิตภัณฑ์เช่นการออกแบบแพ็กเกจให้มีความคล้ายกันเพื่อที่ว่าให้ลูกค้าทราบว่าแบบว่าเนี่ยมาในยี่ห้อเดียวกันนะแบบบริษัทเดียวกันนะอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะก็มาต่อกับหัวข้อต่อไปเลยนะคะ ก็คือกลยุทธ์การขยายส่วนผสมผลิตภัณฑ์ค่ะ โดยองค์กรนะคะจำเป็นต้องหาสินค้าใหม่ๆเข้ามาเสริมอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อรักษาศักยภาพในการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งประกอบด้วยกลยุทธ์ต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1 ค่ะ กลยุทธ์ขยายสายผลิตภัณฑ์ค่ะ เป็นการเพิ่มผลิตภัณฑ์แต่ใช้ยี่ห้อเดิมค่ะ ยกตัวอย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อมาม่านะคะ ก็จะเพิ่มรสชาติต่างๆ เข้ามาเช่น แกงเขียวหวานหรือเย็นตาโฟค่ะ 2 ค่ะ กลยุทธ์การขยายตรายี่ห้อค่ะ เป็นการเพิ่มประเภทของผลิตภัณฑ์แต่ใช้ยี่ห้อเดิมค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นตราโออิชินะคะ ขยายตราโออิชิมาสู่สายผลิตเครื่องดื่มประเภทชาบรรจุขวดค่ะ แต่ข้อเสียของอันนี้นะคะก็คือหากสินค้าใหม่นั้นไม่ถูกใจลูกค้าอาจส่งผลกระทบต่อสินค้าอื่นที่เรามีได้ค่ะ เพราะว่าใช้ยี่ห้อเดียวกันค่ะ 3 ค่ะ กลยุทธ์หลายตรายี่ห้อค่ะ เป็นการเพิ่มยี่ห้อใหม่ในสายผลิตภัณฑ์เดิมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บริษัทยูนิลิเวอร์นะคะ จัดตั้งยี่ห้อแชมพู 3 ยี่ห้อด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ Sunsilk Organic และ Clinique ค่ะ แต่ละยี่ห้อก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปค่ะ 4 ค่ะ กลยุทธ์ยี่ห้อใหม่ค่ะ สร้างยี่ห้อใหม่มารองรับสายผลิตที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียเอกลักษณ์ของสินค้ายี่ห้อเดิมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บริษัทยูนิลิเวอร์ค่ะ ได้สร้างชื่อยี่ห้อลิปตันขึ้นมาในสายผลิตน้ำชานะคะ แล้วก็สร้างยี่ห้อวอลขึ้นมาในสายผลิตไอศครีมค่ะ ทั้งหมดข้างต้นนี้นะคะ การเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่อาจมีผลต่อภาพลักษณ์ของผลิตภัณฑ์และตำแหน่งทางการตลาดของผลิตภัณฑ์ทั้งใหม่และเก่าได้ค่ะ นักการตลาดสามารถขยายส่วนผสมผลิตภัณฑ์เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งทางการตลาดได้ 2 ลักษณะด้วยกันค่ะ 1 ค่ะ การขยายผลิตภัณฑ์สู่ตลาดบนนะคะ เป็นการเพิ่มสินค้าที่มีราคาและภาพลักษณ์ที่สูงกว่าสินค้าในสายผลิตนะคะ เช่น โตโยต้าค่ะ ขยายผลิตภัณฑ์ผู้บริโภคระดับกลางมาสู่รถยนต์หรูนะคะ ที่มีเป้าหมายคือกลุ่มผู้บริโภคระดับสูง เพื่อเป็นอีกทางเลือกใหม่ให้แก่ผู้บริโภคตลาดบนค่ะ 2 ค่ะ การขยายผลิตภัณฑ์สู่ตลาดล่างค่ะ เพิ่มผลิตภัณฑ์ที่มีภาพลักษณ์และราคาที่ต่ำลงกว่าผลิตภัณฑ์เดิมนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค กลุ่มเป้าหมายระดับที่ต่ำลงนะคะ เช่น โตโยต้าค่ะ เพิ่มรถยนต์ที่มีสมรรถนะต่ำกว่ารุ่นอื่นๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคฐานะปานกลางลงไปค่ะ ค่ะ เรามาสรุปกันเลยนะคะ ในการทำงานทางการตลาดเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะคะ นักการตลาดใช้เครื่องมือหลัก 4 กลุ่มด้วยกันนั่นก็คือ ผลิตภัณฑ์ค่ะ ราคา ช่องทางการจัดจำหน่าย และการส่งเสริมการตลาดนะคะ ซึ่งรวมกันเรียกว่าส่วนผสมทางการตลาดค่ะ ในด้านกลยุทธ์นะคะ ผลิตภัณฑ์เรายังสามารถแยกผลิตภัณฑ์ได้ออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เพื่อผู้บริโภคและผลิตภัณฑ์เพื่อธุรกิจค่ะ ซึ่งมีลักษณะของผลิตภัณฑ์และการตัดสินใจซื้อต่างกันนะคะ ซึ่งในด้านกลยุทธ์ผลิตภัณฑ์นั้นนะคะ กลยุทธ์หลักๆที่นักการตลาดควรเข้าใจคือกลยุทธ์ส่วนผสมผลิตภัณฑ์ และกลยุทธ์การขยายส่วนผสมผลิตภัณฑ์ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการ present ของเราทั้งสองคนค่ะ หวังว่าทุกคนที่เข้ามารับฟังและรับชมนะคะ จะเข้าใจเกี่ยวกับส่วนผสมทางการตลาดและกลยุทธ์ผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ